ไอ้ปั๊มอย่าเพิ่งสิ
ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว Bump Up ไอ ที ทั้งหลายนะครับผม มาแล้วหนึ่งท่านนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเราจะมาทำการจับรางวัลกันนะครับสวัสดีครับคุณทวีพร วันนี้อ่าครับผมมาแล้วสิบห้าคนวุบวับวุบวับไปนะครับสามทุ่มสิบห้านะครับเวลาดีสวัสดีครับคุณชัยกรครับผมคุณโชคชัยสวัสดีครับยี่สิบสามคนแล้วตอนนี้นะครับ อ่าสวัสดีครับคุณดนัยครับผม วันนี้ขออภัยนิดนึงนะครับผมยังไม่ถึงบ้านเลยฮะวันนี้ไปงานเปิดตัวของ Sony Xperia เอ็กซ์ แซด Premium มานะครับไว้เดี๋ยวเอาตัวนั้นมาให้ ดูกันเนาะโอ้รอรับเลยครับพี่เอาสวัสดีครับคุณแบงค์ตอนนี้ยี่สิบกว่าคนนะฮะวันนี้ผมจะจับฉลากนะครับแล้วก็ หาผู้โชคดีหนึ่งท่านนะครับที่ได้รับตัว Asus Zenfone Live สีชมพูนะครับซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เอาเครื่องมาเครื่องอยู่ที่บ้านผมนะสีชมพูสวยงามมากๆและเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปทำการไลฟ์นะครับ โอเคตอนนี้ได้ยินเสียงผมชัดเจนดีไหมครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมคุณน้ำพึ่งสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเบียร์ ชัดเจนตอบสักนิดนึงนี่ฮะจะได้ไม่หลุดการติดต่อนะครับตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับผม สามสิบเอ็ดท่านนะครับสวัสดีครับผม ยิ่งกว่าถูกหวยเออวันนี้เนี่ยแจกรางวัลกันนี่เหมือนอารมณ์แบบว่าเอ่อออกลอตเตอรี่เลยอะไรประมาณนั้นนะสวัสดีครับคุณโมเมสามสิบห้าคนแล้วครับอยากได้อยากได้เนี่ยฮะอ่ะ โอเคนะครับผมจะอธิบายกติกานิดเดียวนะครับผมจะใช้แอปนะครับมองเห็นไหมอ่าโอเคแอปนี้เนาะเป็นแอปที่ใช้ในการจับรางวัลนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะจับรางวัลแบบนี้นะก็คือจะมีทั้งหมดสามหลักนะครับอันดับแรกที่ผมจะจับขึ้นมาก็คือเป็นวันที่ที่ผมจะ เลือกวันนั้นนะครับคนที่คอมเมนต์ในวันนั้นขึ้นมานะครับแล้วก็อันดับที่สองนะครับจะเลือกเวลานะครับก็คือจะ จะเนี่ยหมุนหมุนจากวงกลมเนี่ยนะครับแล้วก็เลือกเวลาแล้วก็เลือกนาทีออกมานะครับสุดท้ายใครนะครับคนไหนที่อยู่คอมเมนต์มาแล้วก็ส่งเข้าร่วมสนุกมาเนี่ยใกล้เคียงกับวันและเวลาที่ผมกำหนดไว้มากที่สุดนะครับหนึ่งท่านได้รับไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันใกล้กันมากๆอาจจะเป็นในระยะเวลาที่เป็นนาทีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมอาจจะจับฉลากเนาะว่า จะใครจะได้รางวัลไปนะครับโอเค ตามนี้นะครับถือว่าเป็นการแฟร์สำหรับทุกคนนะครับก็ขออภัยทุกคนก่อนเนาะ โทรศัพท์ผมเนี่ยมีแค่เครื่องเดียวนะครับหลายๆคนก็คงจะ ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าจะหาโทรศัพท์มาร่วมสนุกให้ทุกคนแบบนี้เรื่อยๆนะครับต้องขออภัยทุกคนไว้ก่อนเนอะก็ตั้งใจที่จะให้คนเนี่ยดูรีวิวแล้วก็ได้รับความรู้ได้รับการเลือกซื้อโทรศัพท์นะครับแล้วก็สุดท้ายได้รับโทรศัพท์ไปด้วยซึ่งถึงแม้มันจะน้อยมากแค่เครื่องเดียวก็อยากทุกคนเอาไปใช้กันนะครับผมอ่ะ นี่ผมใช้แอปนะครับ Lucky Draw นะครับ Lucky Lucky Wall นี่นะฮะอันดับแรกนะครับผมจะปึ๊บอ้าวคาเพซะงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม นี่มีผู้ช่วยผมนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คือวันทั้งหมดนะครับที่ผมจะหมุนนะครับเราร่วมสนุกกันตั้งแต่วันที่หกเนอะจนถึงวันนี้วันที่สิบสี่นะครับทั้งหมดหกถึงสิบสี่วงล้อตรงนี้มีตั้งแต่วันที่หกถึงวันที่สิบสี่นะลองดูนะครับประมาณนี้นะครับผม นะผมก็จะทำการหมุนนะครับแบบนี้ครับผม เริ่มเลยนะครับวันที่ก่อนนะครับวันที่ที่ผมจะจับขึ้นมานะครับสำหรับคนที่โชคดีนะครับเอาละครับหมุนแล้วครับผมโอ้โหนี่มันออกหวยชัดๆออกหวยชัดๆมาแล้วครับวันที่ วันที่แปดครับผมคนที่ร่วมสนุกในวันที่แปดนะครับคือคนที่ จะมีโอกาสนะครับได้รับเครื่องไปนะครับอ่ะ จากนั้นนะครับผมก็จะจับเวลานะครับเวลาที่เขาคอมเมนต์นะครับอ่าโอเคนะครับวันที่แปดนะครับอันดับแรกเป็นชั่วโมงก่อนเนาะ มาที่ชั่วโมงนะครับ วันที่แปดโหลดเข้ามาที่ส่วนของชั่วโมงนะครับตามนี้นะครับสตาร์ทโอเค นี่คือเวลาทั้งหมดนะครับของวันที่แปดที่ผมจะจัดนะครับใจเย็นๆนะครับผมเลขที่ออก ไปเร็วนิดนึงนะครับผม อ้าวอ้าวลุ้นสุดๆเลยครับวันที่แปดคนที่ส่งมาวันที่แปดนะครับ เลขสอง เอ เอ็ม ก็คือ ตีสองครับผม ตีสองนะครับเดี๋ยวดูกันว่าใครจะอยู่ใกล้ที่สุดนะครับตอนนี้เพื่อนผมกำลัง ทำงานไปด้วยกันนะครับว่าจะ หาคนที่คอมเมนต์ไปในช่วงของตีสองเนาะโอเคเข้าไปที่ Home นะครับแล้วก็กดโอเคแล้วก็ไปที่โหลดต่อไปนะครับเป็นระยะเวลานาทีนะครับผมตีสองจะมีใครมาเล่นไหมเนี่ยอ่าโอเคนาทีนะครับตรงนี้จะเป็นห้านาทีสิบนาทีนะครับเป็นความถี่นะครับของนาทีนั่นเองนะครับ สตาร์ทนะครับแล้วก็ไปเลยครับผม แวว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  ตีสองสิบนาทีของวันที่ วันที่แปดวันที่แปดตรงกับวันอะไรครับ วันที่แปดตรงกับวันอะไรครับ
คารอังคาร
วันอังคารที่แปดนะครับตีสองสิบนาทีก็น่าจะเป็นเช้าตู่เลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำการหาครับผมคนที่เอ่อเม้นมาวันที่แปดมีใครบ้างตอนนี้อยู่วันที่เจ็ดอยู่ครับผม คุณธนโดนวันที่เจ็ด นะครับอันที่แปดโอเคคุณคุณธนดลนะครับวันที่แปดมีมาตอนหกโมงสามสิบหกนาทีนะครับโอเคน่าจะเป็นคุณธนดลนะครับเดี๋ยวผมโชว์โพสต์สักนิดหนึ่งนะครับนี่คือคุณธนดลนะครับประมาณนี้นะครับที่โพสต์มานะครับขออนุญาตมาอาจจะกลับหัวสักนิดนึงนะคุณคือผู้โชคดีนะครับที่ได้รับ Asus Zenfone Live นะครับมูลค่า สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะมีใครมาเก็บภาษีผมไหมนะโอเค นะครับได้รับตัว Zenfone Live ตัวนี้ไปเลยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกันคนที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวผมจัดต่อไปอย่างแน่นอนทุกคนจะต้องได้รับโอกาสที่จะรับโทรศัพท์มือถือดีๆไปใช้อย่างแน่นอนขอบคุณทุกๆการติดตามขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้นะยังไงติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนแล้วก็ไปแพ็คของให้คุณธนดลเมื่อกี้นี้นะครับอ่าโอเคบ๊ายบายขอบคุณทุกๆคนเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันพฤหัส